ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจช่องทางในการสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่าลืมกด Subscribe ช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่ .com ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจช่องทางในการที่จะสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนมาแบ่งปันให้กับพี่น้อง SME นะครับรวมถึงเกษตรกรต่างๆนะครับวันนี้ผมนำข่าวล่าสุดจากภาครัฐในการที่จะให้พี่น้องในกลุ่มที่เป็นผู้ปลูกข้าวโพดสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับโครงการประกันราคาผู้ที่ปลูกข้าวโพดสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะก็จะมีการจ่ายนะฮะในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับข่าวดีครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะในวันที่ 20 พฤศจิกายน 63 นะครับธกส.จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามโครงการประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำปี 2563/2564 เป็นครั้งแรกนะครับและจะจ่ายต่อเนื่องทุกวันที่ 20 นะครับเป็นระยะเวลา 12 เดือนหรือ 1 ปีนั่นเองนะครับเพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้และเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ตกต่ำนะและก็สร้างความมั่นคงในการ สร้างอาชีพต่อไปนะครับสำหรับหลักเกณฑ์ในการจ่ายเรื่องของการประกันราคาผู้ปลูกข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะใช้หลักเกณฑ์ความชื้นของข้าวโพดสัตว์เลี้ยงเมล็ดที่ 14.5% นะครับในราคากิโลกรัมละ 8.50 บาท นะครับครัวเรือนหนึ่งครับจะได้ไม่เกิน 30 ไร่นะได้ไม่เกิน 30 ไร่นะฮะโดยเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนที่กรมการเกษตรนะฮะและแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาครับถึง 31 พฤษภาคม 64 นะครับซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วส่งให้กับธกส.เพื่อเป็นการโอนเงินตรงเข้าสู่เกษตรกรเลยนะครับสำหรับเงินที่ได้รับจะเป็นส่วนต่างนะฮะเป็นส่วนต่างระหว่างราคานะครับ ราคาประกันกับราคา เกณฑ์กลางตลาดนะครับพี่น้องเกษตรกรครับสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าของธกส.เนาะที่มีชื่อว่า A Mobile นะครับตรวจสอบได้ 24 ชั่วโมงนะครับหรือท่านสามารถจะติดต่อไปยังธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับถ้าลองไปดูเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ ที่เป็นภาคของเกษตรกรนะครับที่เป็นคนที่ปลูกข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะฮะว่าท่านได้แจ้งความจำนงหรือยังนะครับถ้ายังไม่แจ้งรีบไปแจ้งรีบไปติดต่อนะครับเพื่อที่ว่าทาง ภาครัฐเองเนี่ยเขาได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการโอนเงินนะฮะโอนเงินในส่วนต่างของราคาเข้าให้กับท่านนะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆนะและนี่ก็คือคลิปดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะช่องทางในการสร้างรายได้และก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมนะฮะ Subscribe ไว้แล้วก็แชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ